วันนี้นะครับเรามาดูความแตกต่างระหว่างหูฟัง X แปดสี่ แล้วก็หูฟัง X เก้าเก้า กันนะครับ มาดูกันว่าฟังก์ชันไหนนะครับที่ถูกใจคุณผู้ชมนะครับ ไปดูกันเลย
สำหรับความแตกต่างของ สอง รุ่นนี้ อย่างแรกก็คือ Headband X แปดสี่ จะเป็นที่คาดหัวแบบหนัง พี ยู บวกกับอลูมิเนียมอลลอย เมื่อสวมแล้วจะไม่สามารถปรับระดับได้ แต่จะเป็นการยืด Headband ให้เข้ากับศีรษะได้อย่างพอดี แต่ X เก้าเก้า จะเป็น Headband แบบที่ครอบด้วยพลาสติก เอ บี เอส และมีอลูมิเนียมอลลอยอยู่ข้างใน และที่ซับหัวแบบฟองน้ำหุ้มด้วยหนัง พี ยู สามารถใส่ได้ตลอดทั้งวัน ข้อแตกต่างต่อมานะฮะ เป็นในส่วนของ Ear Muff X แปดสี่ จะเป็นที่ครอบหูแบบหนัง พี ยู แบบขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ภายด้านในประกอบด้วย Speaker Driver ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร สามารถขับเสียงได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนของ X เก้าเก้า จะเป็นที่ครอบหูแบบผ้า สามารถระบายอากาศได้ดี เมื่อใช้ไปนานๆจะไม่รู้สึกร้อนมาก และยังสามารถเก็บเสียงได้ดีอยู่ มาพร้อม Speaker Driver ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร เช่นเดียวกันกับ X แปดสี่ ในส่วนต่อมาเป็นรูปทรงของตัวไมค์ของ X แปดสี่ จะมีไมค์เป็นลักษณะก้านเล็กๆ สามารถปรับหมุนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา รูปแบบการรับเสียงจะเป็นแบบ Omnidirectional หรือว่ารับเสียงรอบทิศทางนั่นเอง ส่วนเจ้าตัว X เก้าเก้า ตัวไมค์จะมีลักษณะยาว และหุ้มด้วยพลาสติก เอ บี เอส และตัวรับเสียงก็จะมีขนาดใหญ่ รับเสียงแบบรอบทิศทางเช่นเดียวกัน ในส่วนของไฟที่ตัวหูฟัง X แปดสี่ จะเป็นไฟแบบสเปกตรัม แบบรอบตัวหูฟังเป็นไฟแบบนิ่งๆ ไม่ได้มีความหวือหวาเท่าไหร่ และของ X เก้าเก้า จะมีไฟสองข้างที่ไม่เหมือนกัน ด้านซ้ายจะเป็นไฟตรงโลโก้ nubwo เป็นไฟแบบสเปกตรัมแบบนิ่งๆ และด้านขวาจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี สีส้ม มีการเคลื่อนไหวแบบ breathing และส่วนของสายตัว X แปดสี่ จะเป็นวัสดุที่เป็นยาง ความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร พอร์ตเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ และส่วนของตัว X เก้าเก้า จะเป็นสายถัก และไม่ใช่แค่นั้น ยังมีตัว controller ที่ติดมาด้วย สามารถปรับ volume ปรับเสียงไมค์ ปิดไมค์ และเปิดปิดเอฟเฟกต์ไฟที่อยู่ที่ตัวหูฟังได้ และสุดท้ายนี้เราไปเปรียบเทียบเสียงและเสียงไมค์ของสองตัวนี้กันครับ
For this, been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like.
อ่านี่นะครับก็จะเป็นเสียงของไมค์จากตัวหูฟัง X แปดสี่ นะครับอ่าฮัลโหลฮัลโหล test test เป็นยังไงกันบ้างครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ่ะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับไมค์ เอ็กซ์ แปดสี่ ตัวนี้นะครับอ่ะส่วนนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ของตัว เอส เก้าเก้า นั่นเองนะครับฮัลโหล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 เสียงผึบพับผึบพับเป็นไงบ้างครับตัวพอพานนะฮะส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงนี้กันนะครับผึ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 บอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ test ไมค์จากตัวหูฟัง เอ็กซ์ เก้าเก้า นะครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับหูฟัง เอ็กซ์ แปดสี่ และ เอ็กซ์ เก้าเก้า นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้กับคุณผู้ชมนั่นเองสำหรับใครที่สนใจหูฟัง เอ็กซ์ แปดสี่ และ เอ็กซ์ เก้าเก้า ตัวนี้นะครับสามารถหาสั่งซื้อได้แล้วตามร้านสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับและใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ nubwox Official นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ